สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4Tree เดินทางมาที่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับ คงไม่พ้นที่ไหนนะครับ แปลงข้างหลังผมนี่นาข้าวนะฮะแล้วก็เพิ่งเกี่ยวไปเดือนที่แล้ว ได้ผลผลิตเป็นอย่างไร ดีแค่ไหน ต้องมาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สิริบรรจงจริตซื่อค่ะ
พี่จงเนี่ยทำนามานานหรือยังครับ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีนะครับ นาข้างหลังเรานี่แปลงที่เกี่ยวไปเมื่อเดือนที่แล้วพันธุ์ข้าวอะไรพี่
พันธุ์ข้าวกข57
พี่ใช้โฟร์ทรีมานานหรือยังฮะ
ใช้ได้ เมื่อได้2 ครั้งแล้วค่ะ
เห็นครั้งแรกเนี่ยซองแค่เนี้ย
ค่ะ
รู้สึกไงครับใช้เลย
ก็ใช้เลยเขาแนะนำก็ใช้
เพราะ ตามคำแนะนำเลย
ตามคำแนะนำ4 ครั้ง
4 ครั้ง
จ้ะ
โรคและแมลงเข้าเยอะไหม
โรคแมลงก็ ไม่เยอะค่ะ
ไม่ค่อยมีเลย
จะน้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วข้าวนี้แสดงอาการไหม
ใช่ ข้าวคือจะสมบูรณ์ต้นจะแข็ง ใบจะตั้ง แล้วก็เขียวสวย
เขียวสวย
ค่ะใครมาก็ถามว่าใช้อะไรอะไรแบบนี้ข้าวถึงได้ดีเขาก็ถามกัน
โดนฝนโดนอะไรไหมพี่
มันก็โดนแต่ก็ล้มมั่งนิดหน่อย
ไม่ได้ล้มเยอะจนเสียหายโอ้โหนะครับปกติเนี่ยในอดีตพี่ทำแปลงเนี้ย25
ไม่
ไร่ได้ข้าวเยอะไหมฮะนะครับ
ประมาณ26 เกวียนอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับใช้โฟร์ทรี 4 ครั้งต่อ 1 ฤดูกาลพื้นที่ 25 ไร่ได้กี่ตันครับ
ก็ประมาณ25 ไร่ได้38 เกวียน15 ถัง
ตอนนั้นขายข้าวได้ตันเท่าไหร่ครับ
9,000
9,000
จ้ะ
โอ้โห 9,000 กว่าบาทนะครับพี่ แล้ว
เขามาตีที่นาเลย
แสดงว่าเม็ดสวยมาก
สวยมาก ไม่มีด่างไม่มีอะไรเหลือง
ไม่มีเม็ดด่างไม่มีเม็ดลายไม่มีเม็ดดำเลย
ไม่
โอ้โห 9,000 ล้นมาแค่ 13 ตันนิดๆนะครับเอา 9,000 คูณ 13 ตันผมจับตัวเลขง่ายๆกำไรรอบนั้นเพิ่มขึ้นน่าจะแสนกว่าบาทใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ก็ดีใจเพราะไม่เคยได้อย่างนี้เลย
20 กว่าปีที่ทำนามาไม่เคยได้เท่านี้มาก่อน
<laughs> ไม่เคย เลย
โอ้โหถ้าสมมุติผมให้ตัวเนี้ย100 คะแนนพี่ให้คะแนนเต็มกี่คะแนนครับ
100เลย
100เลยนะครับ วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่จงมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ